สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TCG PlayGround channel การ์ดเกมกาวที่เล่นไม่กาวครับผม
เย
เก้า
้
เก้าเก้า
เสียงเข้าเนาะเสียงเข้าฮัลโหลฮัลโหล test test เค
เข้า
บักต้องอยู่ใกล้ๆต้องอยู่ใกล้ๆ
จะรู้ไหมถ้าเกิดว่าไม่ฟังก่อน
ไม่รู้วันนี้เราอยู่กับอะไรอยู่กับเด็กเก่า
เออ และ
พระเด็ก
เด็ก
เด็กเก่า
ใหม่ขึ้น
แบกขึ้นนิดนึง
นิดนึง
นิดหนึ่ง
เก่ารีโนโว
ก็เป็นวุ้น วุ้นปุ๊ดอะไรนะปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดอีกแล้ว
วุ้นเจลาติน
ปูจิ
ฟูจิตะ
ปุจิตัก
ปูจิกาตา
เสียงเป็นอะไรเนี่ยอันนี้อะไร
กุโล
กุโร่
ไม่มีฟูจิ
ไม่มีปุจิ ก็เป็นร่างโตกับร่างกลม
ร่างกลม
เออ
ตีกันใครเริ่มก่อนนะฮะ
ผม
อ่ะ
เคครับ
เริ่มเลยครับผม
สีขาวเริ่มก่อนนะฮะ
เชิญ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 
เป็นไง ใช้ช่วงชุลมุน
ไปครับ
ปล่อยขาเริ่มก่อนนะผมตอนนี้เขาลงไปแล้ว
ลายสองฟูจิสตาร์
อ้นกลมนะลงมา
วนกลมวนกลมมีแต่หัวเซตเบิร์ดแบบ
น่ารัก
เก่งขามผ่าน
มือตกเลย
โอ้เกมขามจริงมือของหล่นเลยฮะ
คอดอคอดอโชโอ้โหเครียด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจู่ๆก็เครียดว่ะ
3 คอร์สครับ
เฮ้ย
มันบอกว่าไงนะ
ไลท์ไม่แตก เอ้ย end phase บวกหนึ่งเขา life ไม่แตกบวกอีกสองถ้ามันมีอยู่จั่วอีกหนึ่ง
นึกว่าจะเล่นมูแบบไลท์ไม่แตกแอนเดอร์ซินไม่จ่าย
แตกเขามาก่อน
คิดไม่ทัน
คิดไม่ทัน
ไม่แตกก็ไม่แตกบวกเข้าผ่านแล้ว
เฮ้ยไม่แตกบวกหนึ่งและสองกลายเป็นสามฮ่าฮ่าเยืองยืนอยู่จั่วอีกหนึ่ง
เฮ้ยเก่งเกินไปไหมเนี่ย
เก่งเกิน
เข้า turn คอดอ
เออ
ยมครับโซลีนมันเรียงท็อป
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
มือเน่า มือมันเน่า
เฮ้ยลายสามคิดไม่ออก อยากรู้ใช่ไหมล่ะเทคอะไร
ไม่รู้
ถามว่าอยากรู้ไหม
ไม่อยาก
มึงไม่ชงแล้วมันจะต่อเทคมึงไหม
เอียถามว่าอยากรู้ไหมตอบไม่รู้ กูไม่บอก
เอาเลยบอกไป
บอกเถอะบอกเถอะ
บอกเถอะ
End phase end phase ผมถ้ามีการ advance ใน turn นี้รีโซฮอลกับบวก 5,000 นอก turn
โอเค
เทคล่างบอกว่าถ้ามือเพิ่มโดย effect service และ magic จั่วตาม1ใบ
โอเค
ไม่ใช่ เออจั่วตาม1ใบต่อมือที่เพิ่ม
โอเค
เป็น text continue everywhere every time
ได้
advance
เฮ้ย
เป็นอะไร
บวกหนึ่งเขาได้คอ1เม็ด
ปลาบิน
ปลาบิน
เชี่ยมันไม่ได้มีแต่สีแดงเหรอวะ
มีชิว ม่วงเขียวเหลืองไม่มีแดง
อุ๊ยไม่ชิวแดงว่ะยินดีด้วยนะ
ครับ
ไม่สะทกสะท้าน
คิดไม่ออกตี
ไม่แฟด
เหมือนแบบ
เฮ้ยเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ดีกว่าแค่นี้พอ
แอซินบอกไม่สะทกสะท้านอ่ะ
หนึ่งเจม
รับไลฟ์
ผ่าน
นี่ไง
ออดอ
นี่ไม่สะทกสะท้านแต่อย่างไร
ไม่สะทกสะท้านแอซินบอก
เออไม่ต้องประทาน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเป็นยังไงวะ
เฮ้ยมีการรีเอ๊ะ advance รีโซฮอกับ
อ๋อบวก 5,000
บวก 5,000 ตอนนี้อยู่ที่
พลังเท่าไหร่ครับนั่นเลย
7แล้วก็อีก5 12นิดเดียวเบาๆตัวน้อยๆ
โอเค
ถึงกระยักมือเทียวเชียว
อ่ะ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยแกนวอล์กแตกว่ะ
เฮ้ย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 จั่วด้วย
เออจูไปเถอะ ลง
มาแล้ว
ตีครับสองเขา จั่วจั่วจั่วไม่ให้ทำไม่ให้ทำไม่ให้ทำกูไม่ให้ท
ขอสี่ โอเคคนละตัวคนละ
โอ้ย
ำ
เฮ้ย
ตัวคนละตัว
กูไม่ให้ทำ
เฮ้ย
กูไม่ให้ทำ
เฮ้ยจั่วไม่ได้โอเคไม่เป็นไร
แฟดหรือเปล่า
ไม่แฟ
เอ้าลืมวางไม่แฟด
เฮ้ย
โอ้ยอะไร
นอนบล็อกได้ พลังเท่าไหร่
อ๋อ รังตอนนี้อยู่ที่10,000
10,000บล็อกครับ
พลังเท่าไหร่
ได้คอ1เม็ดบนหนึ่งเขา กลายเป็น14
14ว้า ใหญ่กว่ากูอีก ช่วยไม่ได้สงสัยต้องส่งมันไปตาย
สื่อเสียงของฉันเรื่องลือ
แฟด
อะไรครับเนี่ย
แอดเวนครับเมื่อแอดเวน
เฮ้ย
เขา3ขึ้นบวก1เขา
เฮ้ย
อ่า
แล้วก็ยิง
เฮ้ย ไม่เป็นไร
5,000 ต่อ1เขาบวกขอบเขต 2,000 ยิง 15,000
2,000 15,000 ตุย
ตุย โอเคทำลายได้ฟื้นสภาพ
ไม่นะ ไม่นะลูกชีส
ไม่เป็นไร
แฟดไหม
เออเหมือนจริง
ไม่แฟด
2เขา ชึบจวก แล้วก็1เขาเมื่อตี ไม่มีจวกไม่มีอะไร
อืม
ไม่แฟด
ตามนี้แหละ
กี่เจม
เกมเดียว
หนึ่งไหล
เอื้อ
ผ่านแล้ว
เสียอะไรทำอะไรเปล่า
end phase ไม่มี
เอ อ
end phase หนึ่งเขาเมื่อเขาเพิ่ม
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยมาทำนอกเทิร์นเหรอ
หนึ่งคอหนึ่งดอ เข้าถึงคอดอ
เก่งจริงๆเลย
ตัวแค่นี้
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่แค่เหรอวะ
ก็สามนะก็ตัวแค่นี้จริงๆนะ
และราคาอะไร
ไม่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 
เฮ้ยทำไมรู้สึกไม่มีอะไรเล่น
อ้าว
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจั่วไปตั้งขนาดนี้
นั่นดิ
ตีหนึ่งไลท์บอย
เฮ้ย
เอาฮะเอาเข้าห้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ โอ้แย่แย่ไหม แย่หรือเปล่า
ผมแย่แล้วผมแย่
แฟลชชูทามิ่ง
เออ
ก็ผมไม่แย่จริงนี่หว่า
จวน
บ้าปะเนี่ย
เฮ้ยจั่วด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยใครก็ได้เนี่ยโอ้โห
เธอใครก็ได้โว้ย
ไม่แฟลชละ
ก็เขาพูดแล้วว่า everywhere every time
รับแล้ว ออดอจะตายแล้ว รีเฟรช
เนี่ยครับสาเหตุทำไมเขาใส่ก๊อตเยอะจัง <laughs> เพราะก๊อตเบรกมันขึ้นรัวๆเลย
แย่แล้วแย่แล้ว มิลาดมิลาด
อืม
ครั้งนี้เดี๋ยวให้จวด
เฮ้ย ไม่เขาก็จั่วอยู่แล้วจั่วตั้งแต่นี่แล้วเนี่ยจั่วไปหลายรอบแล้ว
everywhere every time อ่ะ
Attack Step ตีครับ บวกหนึ่งเขายิง
ตาย
ทำลายได้มีลูกกับจั่วสอง
ตาย จั่วสองจากใคร
จั่วคนนี้เชิญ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 
เฮ้ย
เด็กซันไม่ได้
เดี๋ยวใส่ไม่ให้
เอ้ย
เออ
โอ้ย
เอา
พยังชั่วหน่อย
เอา
แล้วก็สองเขาจั่ว
เกือบแล้ว
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ไอเนี่ยได้แน่
เฮ้ย
ครับ ไปเปล่า
ไม่แฟด
ในเมื่อนิ่งขนาดนี้
ใช่
แอดเวนหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
จู่ๆก็ advance ว่ะ
เป็นเป็น
น่าสิ
แปลงร่างเป็น
มังกร
มีตีแล้วมีอะไรไหม
ตีแล้วจะลุกได้อีกรอบหนึ่ง
โอ
เดี๋ยวจะลุก้ได้ไอเบนไปแล้วไอเบนต่อ
ไปลูกชุบของฉัน
วิ่งวิ่งวิ่ง
กลายมาเป็น
โกโก้คัน
โอ้ขัน
เฮ้ย ลูกชิดกลายเป็นกันดั้ม
กันดั้มแล้ว
บอกว่า
บอกว่านอนบล็อกได้แม้กระทั่งตัวที่บอกว่าข้ามหัว
โอ้ย
ไอ้ยา
หาโมโดนี้
พลังเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ 18,000
มีแค่11,000เท่านั้น
วายแพ้พลัง
ไม่แฟต
ไม่แฟต
เชิญครับ
บล็อก ไม่มีอะไร
ได้อะไรไหม
บอกไม่ได้อะไร
จบ battle จั่วหนึ่งชี้อีกตัวหนึ่งตี
โอ
มีตัวเดียว
ก็แค่นั้นแหละก็จั่วหนึ่ง
้
โอเคแฟต
เก่งจริงๆ
โชคูริน
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เออ กี่ไส้แล้วเนี่ย
4 3ได้
โอ้อิ่มเลย
โอ้ย
แฟตหรือไม่
เอ็มเลย
เคปแผ่นนี้ใหญ่จัง
ใหญ่จัง
ไม่แฟด
เชิญครับพลัง 33,000
33,000
ตุยไหม
โอ้ย จู่ๆมันก็ยิ่งใหญ่
จะตุยหรือไม่ตุย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่จบ
ทำอะไรอยู่ ต้องโยนไปก่อน
เฮ้ย
ไม่รู้คิดไปก่อนโยนไปก่อน
โอเคระเบิดให้หน่อย
ตาม
โอ้ยทำยังไงดี
โอ้ย โอ้ย
ก็ต้องตีแหละ <laughs> สองเขา จั่ว จั่ว
เฮ้ยจั่วด้วย
ได้ไปหนึ่งได้ไปหนึ่งโอเคโอเค แล้วก็ จะมี ยัดไส้
อืม ไส้ทะลักหมดแล้วเนี่ย ยัดอีกหรือ
ไม่ยัดละกัน
เออ
2แต้ม
โอ้ย
เข้าหนึ่ง
เข้าเลย
หนึ่ง
พัง
เฮ้ยได้หนึ่งคอ
เฮ้ย
เข้าเทิร์นคอดอ รีเฟรช เดี๋ยวก่อนทำไมกูไม่มีอะไรเลย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยจริง
อย่างนี้ต้องทำยังไง เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไง
คอดอ
โดนแน่ โดนแน่
จู่ๆก็ผ่านนะ
รีเฟรช
นี่ จะทำให้ฝั่งเสีย life ใน turn อีกฝั่งให้ได้ เป็นไง
เออ
ตายแล้วจะตายแล้วทางนั้นจะตายแล้ว
เฮ้ย นี่มัน
เมจิเชียน
เฮ้ย
ขอบเขตที่บวกขอบเขต
บวกแล้วบวกอีก
กูโร่
อะไรอะหน้ามืดอีกแล้ว
โอ้ย
หน้า
คนหน้า
หน้ามืดไป
มืด
มืด
เลยไกลๆ
ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ไม่รู้
ไม่บอกเนี่ยไม่รู้เนี่ยกูโร่เนี่ย
เบิร์ดเซตเบิร์ดเซต
นั่นน่ะดิ
คนตัดนี่เบลอนะ ต้องซูมเข้าซูมออกนะรู้ไหม <laughs> มันมืดนะรู้ไหม
เนี่ยขอโทษครับ เฮ้ยดาบ
เดี๋ยว
เอ็นเกตไม่เป็น
เอนเกตไม่เป็น
ทำไมมันเป็นดาบของ ไอ้ไอ้ก้อนจิ๋วอ่ะ
เออก็ นั่นน่ะสิ
สรุป
ไม่รู้เหมือนกัน
สรุปจะเรียกไอ้ตัวนี้ว่าอะไร ไอ้ก้อนกลมแดงๆ เม็ดพุทรา
ไม่พูด
<laughs> โอ้ย
ลูกท้อลูกท้อ
ลูกท้อ
มันดูดีไปเปล่า
เหมือนมะเขือเหมือนลูกมะเขือเทศเล็กๆอะมะเขือเทศจิ๋วอะ
มะเขือเทศ
Attack Step ได้เริ่มขึ้นแล้ว ชิปหายของกูก่อน
อันนี้คืออะไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าป่าอย่าป่าอย่าป่า
บวกเขา เฮ้ยเดี๋ยวนะ ปึ๊บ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 
ไม่ไหวแล้วมันใจมันร้อนรุ่มแล้ว
อย่าป่า
แสดงออกมาให้กูเห็น มันต้องแสดงมันต้องแสดงถ้าเกิดทำ
เออใช่ไงก็แสดงให้ดูไง
วางไว้วางไว้
อ่ะวางไว้วางไว้อ่ะ
จะได้อ่านเทคหน่อย
อ่ะวางไว้ วางไว้แล้ววาง
บอกว่าเตะหนึ่งตัวกลับใต้กองง่ายจังวะไอ้เหี้ย ช่วยไม่ได้
จะใช้ใบนี้นะใช้ใบนี้
อ่ะเพิ่มเขาแล้วจั่วไหม
เพิ่มเขา
จบเปล่า
เดี๋ยวขอก่อนคิดก่อนว่าจะมาทำตอนไหน
เริ่มแฮกเต็ป
15,000ไม่ถึงกูทำก่อน เข้าจั่ว เชิญครับ
ตายซะ
ตายก็ไม่ตาย
โคลิน
ก็ใต้ไงใต้ซะ ไปใต้ซะ
อันนี้เป็นจิตวิญญาณ แล้วก็เรียงไหม
อ่ะอย่างนี้แล้วกัน
สวยงาม
ไม่มีโจทย์ใต้อ่ะลงข้างล่างนี้แหละ
โชว์ แล้วก็ พลังเท่าไหร่
15,000นิดเดียว
โอ้ย
เบา
เออ
ไป สองเขาจั่ว เอาขึ้นจั่วจั่วไป
เอาเขาขึ้นจั่วขึ้นจั่วขึ้น
แฟดไหมแฟดไหม
ไม่แฝดไม่แฝด
บล็อกมีอะไร
ตอนนี้ถ้าบล็อกชนะยิง1ไลฟ์
มาแล้วเป็นไง
ไอ้ยะ
เขามันไม่ตีเพราะอะไรมันจะยิงเธออีกฝั่งนี่แหละ
บีพีเท่าไหร่บีพีเท่าไหร่
15
15,000
ไม่ถึงโอเวอร์เขา10 15ไม่มีโอเวอร์เขาด้วย โอเค โซคอไม่มี
ครับ
แฟลชไทมิ่ง
ครับผม
มึงไม่ต้องอยู่กับกูละที่ดาบ
เอา
ไม่นะดาบของมะเขือเทศ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่
แล้วไงต่อ
เว้นบูหนึ่งเขา ยิง 5,000 ขอบเขตโบตาไว้เนี่ย1 เม็ด
อ่ะ
โอเคทะลุไปแล้วล่ะน่า
เป็นเท่าไหร่
เม็ดละ
ทะลุไปแล้ว
2,000
เมตรละ2,000
นี่นะเท่าไหร่อ่ะนี่ก็10 แล้ว20แล้ว
10 โอ
จั่ว้
จวดด้วย
แฟดหรือเปล่า
ไม่แฟด
โชว์โอลิน
โอ้
โอ้ยมันกลับมาอีกแล้วอ่ะ
ย โอ้ยกลับมาอีกครั้ง
ไม่แฟด
ตีอยู่
ตัวนี้ยังตีอยู่
จะโดน
โดนใช่โดน
แปลกๆคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
<laughs> โดน โดนแน่
ตอนนี้2 แต้ม
ๆโดนแน่ๆขออนุญาตเลย ขออนุญาตนะ
ไม่เห็น
ใช่มันไม่เห็นเลี่ยงประมาณนี้ก็ได้
ช่วยไม่ได้ อ่ะครับ เป็น3 แต้มแล้วตีอยู่
โอ้ย
ไม่รู้ก็3
ไอ้นี่3ไอ้นี่3ไอ้นี่2
ฉันทำยังไงสิ ตายเนี่ยที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์มีแต่ดาบ
ต
แหวู
ม
สองลงดีรออะไรแล้ว
เกมใหม่ของเรา ฟูจิ
เซตเบิร์ดกันเหรอจั่ว
ผ่าน ฮะคุณยังไม่เห็นเบอร์ผมสักทีเลย
ใช่ไม่เคยได้เห็นเลย
เพราะไม่มีเหี้ยเล่นเล่นไม่ได้
พลังเท่าไหร่
โอ้ย6เอ้ย3,000
3,000ถ้ามันตายจะไม่ได้จั่ว
ใช่
แต่ถ้ามันไม่ตายเอ้ยถ้ามันไม่โดนไลท์จะได้3เขา
ใช่
อืม
เอาสิ
เอาสิ
ไม่รีบไม่รีบ อันนั้นเสร็จครับบวกเขายิง4,000ต่ำ ผ่านแล้ว
3เขา จบ โอ้ย กระเด็นกระดอน ผ่านแล้วไม่มีเล่นจริงด้วย
เฮ้ยคอดอ รีเฟรช กูโร่ แล้วก็ อ่ะ advance ครับ advance
มีคนรีบ
เมื่อเลือกแท็เสร็จบวกเขา ตี เทคบนบวกเขาไม่มียิงครับจะไม่ได้จั่วเทคล่างสองเขาจั่ว แล้วก็เทคใต้ยัดที่เกณฑ์หนึ่งใบเพื่อลุก เอาสอง
นี่เป็นอีกไหม
ลุกคนนี้มีตี
ตีบอกว่า
ตีเฉยๆ
ตีเฉยโอเคไม่สั่นกี่
อืม
หนึ่ง
หนึ่งเปิดเบิร์ดตายไปซะ
เฮ้ย
แม่งยิ
Hermit
งเลยทีเดียว
จั่ว สองก่อน
Hermit ยิงนะครับ คอสามต่ำใช่ไหม
สามต่ำ
ใช่สามต่ำ
แล้วก็ได้จั่วสองใบ
สองใบถูกต้อง
ว้าว อืม มีอะไรอีกไหม
อย่างไรสิ
ไปแล้ว
ผ่านแล้วโอเค
ได้สามเขา ขอดอ จะมีเล่นไหมจั่วโอ้โหเจ็บเป็ด
นี่สาม
คิดไม่ออกตียิงสามขึ้น
แตก
เอ้ย
ไม่แฟด
ไม่แฟดหนึ่งเกม
หนึ่งไหล
ผ่าน
คอดอ รีเฟรชหน่อย สามคอร์สเน็กคือซัส เมื่อวานโบหนึ่งเขาครับ แล้วก็ ทำมาเลย คุโรไคเซอร์
มาสามเขาได้ไงวะมันต้องแค่นี้ดิมันเท่าไรไป
แล้วก็ พลังเท่าไหร่
14,000
โอเคไอ้ได้สเต็ปครับ ตี สองเขาจั่ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทำลาย ได้จั่วสอง แล้วก็ มีใบเดียวซะด้วย ทำดีไหมทำดีไหม ถ้าทำแล้วอาจจะแพ้เลย ทำก็ได้อ่ะ ทิ้งสองไลท์แทรชลุกได้
เฮ้ย ยิงเลย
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 เออไม่เสียดาย contact ด้วยนะฮะ ใช่อยู่แล้วล่ะ มันขุดได้นี่
เออ
<laughs> เอาไม่
ตอนนี้ไม่มีให้คุณ
เอา
นี่คือความเสี่ยง
พลังเท่าไหร่
พลังโอเวอร์เขา25,000
มีตีมียิง
เมื่อตีไม่มียิงแล้ว
อ่า
ระหว่างแอดเวน
ใช่ ตอนนี้ตัวเปล่าๆ โคลินนะครับ เป็นอะไร ตัวอะไรเอ่ย
โอลินไว้ก่อนไม่มีอะไรหุ่นกระป๋อง
กัน
เอาเลยครับ
แต่ต่อนี่
หลับไหนเดียว
หลับได้เดียว
จะไปแล้วนะ
ไปเลยไหม
เชิญเชิญเชิญ แพ้แล้ว
เออ
ได้หนึ่งคอไม่มีอะไรต่อ คอดอ ไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวหนึ่งคอ ก่อนคอนี้อันนี้ก่อน
เอาเลยครับ
จ่ายหนึ่งโดนะฮะ จัว
จั่วคอเข้าเทิร์นจั่วได้คอหนึ่งเม็ด
ได้คอ
ทำไมมือกรักอย่างนี้
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมไม่มีอนาคตแล้ว <laughs> อยู่ในเต็ด ที่เหลือคือจั่วแสงเท่านั้นแหละ เข้ามาเลย
เฮ้ย
เอ้ยตัวแสงแล้วก็เปิดเลย
เปิดไฟฉาย
บล็อกไง บล็อกดาร์กยังไงล่ะจวดแสง
เฮ
เฮ้ย
วัก้
ย ขึ้นมือ
เชื่อ เดี๋ยวยังไงต่อ
ไม่ใช่5 เมตรเลยเหรอ
อืม
คิดอะไรไม่ออกโยนไปก่อน
อ่า วาง
เฮ้ยชักจะเยอะชักจะเยอะ
จ่ายลงเฉยๆเนาะ
จ่ายลงจ่ายลง จ่ายลงเฉยๆจ่ายลงเฉยๆ คิดไม่ออก1ไลท์วอยก่อน
หนึ่งไลฟ์บอย หาอนาคต
แฟลตก็อตเบรก
ไม่มี
ตีอยู่หนึ่งจาน
อันนี้แฟลตก็อตเบรกแล้วก็
รับไลท์ขอเชิญนะ
โอเคผ่าน
โคโด
เขาจะทำได้ไหม
ไม่มีอนาคต
ใจหนึ่งเอ็กตาดอ
ไม่มีโว้ย
ไม่ใช่
เอาครับลงมา
พลังเท่าไหร่บ้าง8
ไม่นะโอ้ครับ
9เอ้ยอันนี้8อันนี้6
คนไหนมีเทคเมื่อไร
เมื่อบล็อกเมื่อบล็อก
อืม
เครียด เขาห้ายังไม่มา
เมื่อบล็อกแล้วก็เมื่อบล็อก
ช่วยไม่ได้ คนไหนแอดเวนซ์ในนอกเทิร์นคนนี้
นี้
จ่าย4ครับ ขึ้นมือไป แล้วก็ มาได้ผลบวกพลังน้อยนิดเข้า attack step บวกเขายิง
เฮ้ย
ทำลายได้จั่ว2อนาคตไม่มี1
เอ้ย
2แต้มเฮ้ยยังเหลือตัวอีกไอ้เหี้ย มันยังมีตัวเหลืออยู่อีก
อะไรไหม
แน่นอนสิครับ
ทำอะไรไหมจ๊ะ
จะตายเดี๋ยวว่าทำยังไงดีอ่ะ ตี
ไม่แฟด
บีพี11,000
บล็อก
เฮ้ย
ผ่านแล้ว
เป็นไง
บวก3เขา
เอ้ยไม่เสียไรก็เลยได้สามเขา
เอาดาบไปกระแทกนะ
กระโดด
ไม
1ข้อ1จัว
่
มาอีกแล้ว สองตัว
คอรอ
รวดเร็วจริง
อ่ะ2ตัว2ไม้พอดี
ๆง่าย <laughs> อ่ะง่าย
แย่แล้วแย่แล้ว
อืม
ชิวม่วงไม่ต้องหยิบ
มันรู้
ชิวม่วงไม่ต้องหยิบ
มันรู้
มาพร้อมดาบด้วย
โอ้โห
พูด
ดาบไข่วะเนี่ย
พูดไปว่า engage ไหม
เอ็นไม่เป็น
entertain อย่างเดียว
2เกม
ไม่แฟดโว้ย
ตายซะ
แว
<laughs>